คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions หนึ่งปีกับพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์
วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ทรงทราบจิตใจภายใน มัทธิวบทที่ สิบสอง ข้อ สามสิบเอ็ด เพราะเหตุนี้เราบอกพวกท่านว่าบาปและคำหมิ่นประมาททุกอย่างจะโปรดอภัยให้มนุษย์ได้ เว้นแต่คำหมิ่นประมาทพระวิญญาณบริสุทธิ์จะโปรดอภัยให้มนุษย์ไม่ได้ อ่านเพิ่มเติมเพื่อเข้าใจบริบท ลูกาบทที่ สิบสอง ข้อ สิบ มัทธิวบทที่ สิบสอง ข้อ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด มาระโกบทที่ สาม ข้อ ยี่สิบสองถึงสามสิบ
คำว่าหมิ่นประมาทหมายถึง พูดให้ร้าย พูดให้เสียชื่อเสียงหรือประจาน พระเยซูกำลังบอกว่า การดูหมิ่นพระวิญญาณบริสุทธิ์ และการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นมาจากมาร เราเห็นหลายคนในพระคัมภีร์ทำสิ่งนี้ รวมถึงเซาโลซึ่งต่อมากลายเป็นอัครทูตเปาโล ให้เราดูในพระธรรมหนึ่งทิโมธีบทที่หนึ่งข้อสิบสามกล่าวว่า แม้ว่าเมื่อก่อนข้าพเจ้าจะเป็นคนหมิ่นพระเกียรติข่มเหง และทำการรุนแรง แต่ข้าพเจ้าก็ยังได้รับพระเมตตา เพราะข้าพเจ้าทำไปด้วยความโฉดเขลาพร้อมความไม่เชื่อ อาจารย์เปาโลกล่าวว่า ท่านได้รับพระคุณพระเจ้าจากข้อหาดูหมิ่นมาเหมือนกัน เพราะว่าตอนนั้นท่านยังไม่ได้มาเชื่อพระเยซู ดังนั้นการดูหมิ่นพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระเยซูทรงเตือนจึงต่างออกไป การดูหมิ่นพระวิญญาณบริสุทธิ์ในพระธรรมมัทธิวบทที่ สิบสอง ข้อ สามสิบเอ็ดที่พระเยซูกำลังตรัสนี้จึงเป็นเรื่องการจงใจหมิ่นประมาทพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยความรู้ถึงสิ่งที่กำลังทำอยู่ สิ่งนี้คล้ายคลึงกับพระธรรมฮีบรูบทที่ หก ข้อ สี่ถึงหก ซึ่งบอกถึงคุณสมบัติสำหรับผู้ที่สามารถละทิ้งพระคุณได้ คือเฉพาะคริสเตียนที่เติบโตแล้วเท่านั้น เขาตั้งใจที่จะทิ้งทางของพระเจ้าไป แต่การหมิ่นประมาทพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยคำพูดที่ไม่สุภาพกล่าวร้ายพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยความไม่รู้หรือยังไม่เชื่อนั้น คนที่ไม่รู้จริงๆว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ สามารถได้รับการยกโทษได้ ในมุมมองของมนุษย์ เราไม่มีเส้นแบ่งที่ชัดเจน เมื่อใดที่คนนั้นต้องรับผิดชอบต่อการหมิ่นประมาท และถือว่าทำบาปที่ไม่อาจให้อภัยนี้ได้ แต่เรารู้อย่างหนึ่งว่า พระเจ้าทรงทราบจิตใจของมนุษย์ทุกคน และพระองค์จะทรงพิพากษาอย่างยุติธรรมในเรื่องนี้ พระวจนะของพระเจ้าบอกเราว่า จะมีคนที่จิตใจเสื่อมทรามลง ไม่ยอมสำนึกผิด จนไม่ยอมกลับใจใหม่อีกเลย ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมโรมบทที่หนึ่งข้อยี่สิบแปด แต่ถ้าคนใดยังสำนึกผิด หรือกลับใจจากการหมิ่นประมาทได้อยู่ ก็ยังไม่เข้าข่ายเป็นบาปที่ให้อภัยไม่ได้ ขอให้เรารักษาใจของเราให้อ่อนนุ่ม และไวต่อพระวิญญาณ ฟังเสียงของพระองค์ผ่านพระวจนะของพระองค์วันนี้
พระเจ้าผู้เที่ยงธรรม ทรงทราบจิตใจของมนุษย์ทุกคน
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอให้จิตใจของลูกอ่อนนุ่ม ไวในการตอบสนองต่อเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์เสมอ อย่าให้ลูกมีใจแข็งกระด้าง เพิกเฉยต่อเสียงของพระองค์ เพราะนั่นเป็นการดูหมิ่นพระวิญญาณ ซึ่งไม่เป็นผลดีในชีวิตของลูก ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน